Best Moments in ten Years of Love.
สวัสดีครับ สวัสดีการ Cover ดีเวอร์ นะครับ ผมเอ็ม อรรถพลนะครับ The Star ปีที่สองนะครับ ตำแหน่งชนะเลิศครับผม
เดอะสตาร์คนใหม่ของเมืองไทยได้แก่เอ็มครับ
ก็ถ้าพูดถึงรายการ The Star นะครับ สิบปีที่ผ่านมาเนี่ยผมมีความประทับใจในเรื่องของความเป็นมิตรภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้แข่งขันเองนะฮะหรือว่าจะเป็นกรรมการนะครับ หรือว่าจะเป็นแฟนคลับที่เป็นผู้ชมนะครับ คือ จะมีความผูกพันกันทุกอาทิตย์นะฮะเพราะว่าอย่างปีที่ผมแข่งเนี่ย จะเป็นปีแรกที่จะปีการรวมตัวกันที่บ้านแล้วก็ on air ให้กับทางบ้านได้ชมกันแบบ real time ครับสำหรับเพลงที่ผมชื่นชอบนะฮะแล้วก็ประทับใจ ในสมัยที่ประกวด The Star นะครับตอนนั้นเนี่ยก็ จริงๆมีหลายเพลงเลยนะฮะแต่เพลงที่รู้สึก ทุกวันนี้ยังมีคนพูดถึงแล้วก็ยังยังเอ่อเราก็ยัง จำภาพบรรยากาศตอนนั้นได้เนี่ยก็คือเพลง ถ่านไฟเก่านะครับ ก็เพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงของพี่เบิร์ดธงชัยนะครับ เราก็ชื่นชอบพี่เบิร์ดอยู่แล้วแล้วก็เพลงนี้เนี่ย พี่เบิร์ดก็ถ่ายทอดออกมาได้ดีแล้วก็เนื้อเพลงค่อนข้างที่จะ น่าจะเหมาะกับ สไตล์ที่เราร้องแต่ว่าผมก็อยากจะร้องมาให้เป็นสไตล์ของตัวเองครับก็เดี๋ยวไปฟังกันดูนะฮะเพลงถ่านไฟเก่า ของพี่เบิร์ดธงชัยนะครับ
เพราะว่าเธอ และเขา ถ่านไฟเก่ายังร้อนรอวัน หรือฟื้น แล้วคนมาทีหลัง ต้องทน ต้องฝืนอย่างฉัน คนนี้ เธอต้องบอกวิธีให้ทำใจ เพราะว่าเธอ และเขา ถ่านไฟเก่ายังร้อนรอวัน หรือฟื้น แล้วคนมาทีหลัง ต้องทน ต้องฝืนอย่างฉัน คนนี้ เธอต้องบอกวิธีให้ทำใจ เมื่อถ่านไฟเก่าของเธอยังมีไฟ อย่าได้ปล่อยฉันตายในกองไฟ
เป็นไงบ้างครับเเพลงถ่านไฟเก่านะครับก็ คงจะ มีคนจำอยู่ได้บ้างเพราะว่านานมาแล้วนะครับประมาณสัก เก้าปีที่แล้วนะครับก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะมาดูคอนเสิร์ตครบรอบ สิบ ปี The Star นะฮะ ten years of love The Star in Concert นะครับ งานจะจัดขึ้นนะครับสามวันสามรอบนะครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้นะฮะก็อย่าลืมนะฮะรีบจองบัตรซะนะครับเดี๋ยวบัตรหมดก่อนจะเสียใจนะครับเพราะว่าสิบปีมีครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็ The Star ทั้งห้าสิบคนจะมาทำความสนุกความสุขให้กับทุกคนแน่นอนครับแล้วเจอกันที่วันงานนะครับ
Best moments in ten years of love.
ร่วมกับราย